สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย4ปีนักษัตรมีปีวอกระกาจอและปีกุน มีปีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภหรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสมขอเชิญรับคำทำนายครับ
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย โดยหลักโหราศาสตร์จีน คนเกิดปีวอกมีปีใดส่งเสริม ทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีมะโรงทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมาก ทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีมะโรงซื้อให้หรือจับให้ จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีมะเสง ทางด้านเนื้อคู่ เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่ อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา ให้หาคนเกิดปีมะเสง เป็นปีที่ให้คุณของปีวอกปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้โชคดีตลอดปี
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย โดยหลักโหราศาสตร์จีน คนเกิดปีระกามีปีใดส่งเสริม ทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีฉลู ทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมาก ทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีฉลูซื้อให้หรือจับให้ จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีมะโรง ทางด้านเนื้อคู่เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา ให้หาคนเกิดปีมะโรง เป็นปีที่ให้คุณของปีระกาปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย โดยหลักโหราศาสตร์จีนคนเกิดปีจอ มีปีใดส่งเสริมทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีเถาะทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมากทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีเถาะซื้อให้หรือจับให้จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีเถาะทางด้านเนื้อคู่เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดีเป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้ามคู่มั่นคนรักสามีภรรยาให้หาคนเกิดปีเถาะ นับว่าเป็นปีที่เสริมด้านโชคลาภและความรัก เป็นปีที่ให้คุณของปีจอปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้ทุกท่านดวงดีตลอดปี
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนายโดยหลักโหราศาสตร์จีนคนเกิดปีกุน มีปีใดส่งเสริมทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีเถาะทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมาก ทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีเถาะซื้อให้หรือจับให้ จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีขาลทางด้านเนื้อคู่เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา ให้หาคนเกิดปีขาล เป็นปีที่ให้คุณของปีกุนปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้ดวงทุกท่านดีตลอดปี